หอมปูเหีย หอมปูก่อน หอมปูก่อน โอ้ มันฮักปูยัง มันจะหอมปูยังผ่อเด้อ โอ้ เฮ้อ เฮากะเฮ้อ โอ้ มันฮักปูฮอ แหล่ๆๆ ไปหอมย่าหื้อกะ หอมย่าจิไป หอมป้อจิไป
เต้นบีบอย เต้นบีบอยก่อน เต้นบีบอยก่อน เล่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 
เล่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  เต้นบีบอยนะนี่นะ ปาดโธ่ มันเต้นบีบอยฮอ
เต้นบีบอย
เล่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  นี่มันเต้นบีบอยจ่างนะนี่
จ่าง
เออ เต้นจ่างหมดนะนี่
ขวัญมันจ่างฮะ เอานั่นหื้อปูเนี่ย
เดี๋ยวเอาน้ำ ขวดน้ำปูเลย
ขวดน้ำมา เอาขวดน้ำมาหื้อปูเนาะ หยิบขวดน้ำมา
เดี๋ยวอันนี้นะฮะ อันนี้นะ
ขวดน้ำ ขวดน้ำนี่
น้ำเปล่าอะ เดี๋ยวมา เอามาแล้ว เดี๋ยวมาจะเหลนใส่
เออ มันเก่งเนาะฮะ เออ โอ้ มันเก่งไป เฮามาหื้อปูเฮ้ย เออ เออ